ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะ เชื่อมต่อด้านข้าง แล้วก็ถักพู่ค่ะ ทั้งสองข้าง ความยาวของพู่ตามชอบเลยนะคะ ว่าเราต้องการยาวหรือสั้น ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งห้าเจ็ด อี พี นี้เป็น อี พี ห้า ข้อมูลใน อี พี ห้า นะคะ เราจะมาประกอบเป็นตัวเสื้อ ประกอบที่ด้านข้าง เราจะไม่ได้ใช้วิธีเย็บนะคะ ใช้วิธีถักประกอบ มันจะมีจุดตรงที่เป็นด้านล่าง ตรงนี้ต้องระวังนะ ตอนที่มันมาชนลายกัน ประกอบออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ลายเราจะเห็นเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูวิธีประกอบ มันจะเริ่มจากจุดที่เราเว้นช่องแขน ช่องแขนเราเว้นตามชอบนะ ถ้าข้างหนึ่งที่เราถักเสร็จแล้ว วงแขนเราได้เท่าไหร่ ฝั่งทางนี้วงแขนต้องใช้เท่ากันนะคะ เราสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะ ว่าต้องการแขนเสื้อประมาณไหน ของพี่เมย์วงแขนตรงใต้รักแร้นะคะ วนรอบนะ สี่สิบหกเซนค่ะ เราจะประกอบ ทีนี้ตอนที่เราจะประกอบ เราจะเชื่อมต่อฝั่งทางนี้กับทางนี้นะคะ ต่อไหมเข้าไปแล้วก็เหลือปลายไหมไว้ ปลายไหมเนี่ยเราจะใช้เข็มปักคอสติชเก็บนะคะ เชื่อมต่อด้วยโซ่สาม โซ่สามมันจะไปยึดฝั่งตรงกันข้าม ตอนที่มันยึดเราจะถักลาย ลายที่เราใช้ถักก็จะเป็นลายเนี้ย แต่ว่าไม่ขั้นโซ่ ไม่แทงลงช่องนะคะ แทงที่ด้านบน เพราะถ้าแทงลงช่องตัวมันจะ อ้วนเกินไป เนี่ยแทงด้านบน สามตัวนะคะ เราไม่ต้องขั้นโซ่หนึ่ง หมุนกลับมา พอมาตรงนี้ปกติเราต้องแทงลงไปตรงช่อง แต่อันนี้มันเป็นการปิดแขน ไอ้ปิดด้านข้างนะคะ เราแทงลงไปตรงลายด้านบน ถัก double crochet ค่ะ สามตัว ถักมันจะเป็นซิกแซก สลับกันไปสลับกันมา นะฮะ มาถึงฝั่งนี้ จุดสังเกตเราให้ดูตรงที่เป็นตรงช่องเนี่ยค่ะ เราจะถักลายที่มันอยู่ใกล้ๆกับช่อง ยึดช่องไว้เป็นหลักนะ ไม่ต้องขั้นโซ่ พอวนกลับมา ให้มันอยู่ตรงกลางๆ Double crochet สามตัวค่ะ ลงไปในช่องเดียวกัน พอมาฝั่งทางนี้ เหมือนกัน แทงด้านผิดนะ วิธีเชื่อมต่อตัวนี้จะเหมือนกับการถัก granny square ค่ะ ลงด้านบนลาย ตรงที่มีเศษไหมเราวนกลับไปใช้เข็มปัก cross stitch เก็บนะคะ พอเราประกอบด้านข้างเสร็จแล้วเราก็จะทำพู่ตรงแขน ความยาวของพู่ก็ตามชอบนะคะ ข้างบนสามตัวข้างล่างสามตัว ถักสลับกันมาเป็นซิกแซก เราจะถักด้วยลายนี้ค่ะ วนไปจนถึงตรงชายเสื้อเลยนะ เดี๋ยวมาดูตอนที่จบแถวนะคะ ตอนนี้เราก็ถักไปเรื่อยๆ สังเกตตรงช่องนะ ช่องตรงกัน คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ตรงไหนไวไปกดหยุด ดูไม่ทันกดย้อนค่ะ คุณดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ เสื้อตัวนี้รหัส MF หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ห้า แล้วค่ะ จุดที่เราเชื่อมต่อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถักไปจนถึงชายเสื้อ เราถักเชื่อมต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึง ข้างล่างเลยค่ะ ตรงชายเสื้อ ชายเสื้อแล้วก็รอบคอเราจะต้องถักเก็บนะคะ นี่ค่ะชนแล้ว ทีนี้ตอนจบก็จบด้วยโซ่สาม แล้วก็มาเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่เราถักพยายามเอาตัว marker ยึดนะ เอา marker ยึดเพื่อตึงให้แนวมันเท่ากัน เราประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำพู่ที่แขน ความยาวของพู่ที่จะเอามาติดตรงนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะว่าเราชอบพู่ยาวหรือพู่สั้นนะคะ พี่เมย์จะ วัดความยาวออกมาทั้งหมดหกสิบเซน แล้วพับทบ ตอนวัดหกสิบเซนก็ใช้สายวัดทาบนะคะ เส้นแรกแล้วเราก็ทบไปทบมาแบบนี้ พอได้จำนวนแล้วเราก็ตัด เราจะใช้หกสิบเซนนะคะ หกสิบเซนแล้วพับทบมันจะเป็น สามสิบ นี่นะคะ สามสิบพับทบนะ มันก็จะเป็นสิบห้า ถ้าเราจะใช้ด้านนี้ก็ให้เป็นด้านนี้ตลอดนะคะ ตอนที่จะควักขึ้นมา ถ้าเข็มโครเชต์มันหัวเล็กไปเราก็เปลี่ยนเป็นหัวใหญ่ขึ้นจะได้ควักง่าย นี่ค่ะ พอแทงขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็รวบตัวนี้ ถ้าเราจะใช้ด้านนี้ก็ใช้ด้านนี้ตลอดนะคะ อย่ากลับไปกลับมานะ อันนี้เป็นด้านด้านโชว์งานนะคะ ด้านโชว์งาน ถ้าเราจะเป็นด้านนี้ก็เป็นด้านนี้ด้านเดียวไปเลย แล้วตัวที่ล็อกมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตัวด้านผิดมันก็จะอยู่ด้านล่าง พับทบ ถ้าชอบหนากว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา นี่ค่ะ เราก็จะใส่พู่วนรอบแขนทั้งสองข้าง ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปดูข้อมูลได้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถกดเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade และแทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอที่พี่เมย์ถักสอน โดยการกดที่ปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ